จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิมสิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอคงไม่เหลือคุณข่าอีกแล้วถูกมาชาด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอปฏิทินจากนี้มีไว้เพืนนาวันนาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอตรงนั้นขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมอยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกเหมือนวันเล่นไปจุมพธเพชรชาเสือคลานครา